สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับปังปอนเกมเมอร์เหมือนเดิมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Wacky Wizards กันนั่นเอง ใช่นะ วันนี้ก็ไม่ได้เล่นนานเลย ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยนะ มันจะได้แจ้งเตือนตอนผมลงคลิป ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย โอเคเราก็มาตรงนี้แล้วนะ เราจะผสมอะไรก่อนดี กระป๋องแม่มด ผสมกับ น้ำผึ้ง ไม่มีผล กิ้งก่า เดี๋ยวนะ น้ำผึ้งผสมกิ้งก่า ได้อะไรอ่ะ ขอดูแป๊บ นี่ก็จะเป็นน้ำยา ออกมาแบบนี้เลยเรามากินกัน โอ้ไม่โคตรกลายเป็นแบบสายรุ้งเลยนะ อือหือ เฮ้ย ถ้าเราทำแบบนี้ล่ะ มันจะขนาดไหน แล้วก็ นี่ดูนะ <laughs> เป็นแบบเหมือนแบบโห มีเพชรอยู่ห้าสิบ ยังซื้ออะไรไม่ได้เลย น่ะเรามีแบบ แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรลอยออกมาจากภูเขาไฟ ไหนลอง บินไปดูหน่อย ไม่ใช่ เงินผสมกับนก บินไปดู เหมือนเห็นถั่วลอยออกมา หรือว่า เขาจะเปลี่ยนแมปแล้วนี่ไง ถั่วมันถั่วมันลอยออกมา ลอยอะ ไอเทมใหม่เหรอ เว้ยเนี่ย ทำไมถั่วมันถั่วมันลอยออกมา เฮ้ยแปลกๆนะท่านผู้ชม แปลกๆละ แปลก แปลกๆละ เราต้องเข้าไปในนี้ แปลกๆละท่านผู้ชม ว่ามันแปลกมากๆเลยนะ มัน แบบ ภูเขาไฟกำลังจะปะทุเหรอ เห็นไปดูช่องช่องหนึ่งมา ชื่อช่องว่าเนเวอร์นัน ใช่ เนี่ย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  เดี๋ยว ภูเขาไฟมันกำลังจะนี้เหรอ ดูสิข้างในเป็นยังไง วัด นี่ไง ลาวาถั่ว เอือโดนไม่ได้ เฮ้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ท่านผู้ชม ทุกคน ท่าน มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทุกคน อยู่ดีๆก็มีถั่ว เนี่ย ผมไปดูตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ เราจะมาดูกัน เดี๋ยวก็ได้รู้ เราจะมาดูนะท่านผู้ชม มาดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก่อนอื่นเราต้องลงมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ไป ตรงที่ เราปรุงยา เราปรุงยาอยู่ตรงไหน ท่านผู้ชมใครมียาเจ๋งๆพาผมไปดูก็คอมเมนต์หน่อยนะ ตอนนี้คือผมแบบ อืมเนี่ยนี่ไง ทุกคนผมเข้ามาได้แล้ว เนี่ย มันเขียน นี่เลยทุกคน ภูเขาไฟกำลังจะระเบิดนะ และตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้ มันเขียนว่า เกมกำลังจะถูกลบนะทุกคน ใช่ เอ้ย ไม่ใช่เกม เนี่ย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  เฮ้ย สงสัยพรุ่งนี้ต้องมีอัปเดตแน่เลยทุกคน พรุ่งนี้มีอัปเดตนะทุกคน อย่า อย่าลืมเล่น Wacky Wizards พรุ่งนี้นะ เออ พรุ่งนี้มีอัปเดตแน่นอน ผมว่า ผม เพราะผมรู้ เพราะ เพราะผมไปดูช่องช่องหนึ่งมาแหละ เออ ชื่อว่าช่องเนเวอร์นัน อยากได้หนูทดลอง เดี๋ยวเราไปตามหาหนูทดลองกัน โอ๊ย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  หมัว ตามหาหนูทดลอง หนูทดลองที่ชื่อว่ามาวิน มาวิน นายอยู่ไหน เฮ้ยมาวิน
Hi there.
ฉันไม่ต้อง ฉันไม่ต้องการให้นายเป็นคน ฉันต้องการให้นายเป็นหนูทดลอง เราได้หนูทดลองตัวใหม่แล้วทุกคน ที่ชื่อว่า มาหนู มาวินผสมหนู มานี่หนู มาหนู มานี่ โอ้ย ถามว่า ใครคอมเมนต์ว่า พี่ และเราจะทำลิฟต์ ขึ้นไปบนท้องฟ้า โดยที่ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องขับเอง ใช่ โดยที่ไม่ต้องบังคับ นั่นก็คือ ผมจะสอนนะ การใส่รังผึ้ง กิน บางคนถามว่า พี่พี่มันก็แค่ทึ่งผึ้ง มันจะทำเป็นลิฟต์ขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ไง อัตโนมัติอะพี่ เดี๋ยวผมสอน นี่เลย ให้คุณกระโดด ไปบนตัวผึ้ง คุณก็ ขึ้นลิฟต์โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้อง เคลื่อนไหวเอง ใช่ เนี่ย มีใครรู้มั่งไอ้ถั่วเนี่ย เออ นี่เลยนะ สูตร ใครอยากจะให้พี่ปรุงยาอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้ล่างนะ เดี๋ยว ผมก็ ปรุงยา ผมจะทำคลิปปรุงยาตามคอมเมนต์นะทุกคน ใช่ ปรุงยาตามคอมเมนต์เลย ใครอยากให้ ทำยาอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะทุกคน ใช่ แล้วตอนนี้เพื่อนก็อะไรไม่รู้ เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมมียาแกล้งเพื่อนเว้ย เออ ยาแกล้งเพื่อน ก่อนอื่นต้องใส่ ถั่วกับพริก มาวินกินดิ หนูทดลองนี่แก นี่มันก็จะ speed boost เลยนะ แล้วเราก็ใส่ ระเบิดกับ นกเข้าไป เมื่อกี้พูดค้างเลย แล้วก็รังผึ้งกับ กิ้งก่า มาวินยานี้นายกินไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะบั๊ก ถ้ามาวินกินบั๊กเลย นี่แหละทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ Oh my god เอ้า โอ้โห เอ้ย ไอ้หนูทดลอง อยู่นิ่งๆ ผมจะเอาไปแกล้งคนนะทุกคน ก่อนซื้อยา เอามา เฮ้ย แล้วหยิบระเบิดมาทำไม เออ อย่าแกล้งคน แกล้งคนไหนดี เฮ้ย นั่น มัน อะไรกัน ขอแกล้งคนให้ได้ก่อนหนึ่งคน ใครที่มันเกรียนเกียนอ่ะ ใครเกรียน ขอดูก่อน ไอ้หนูทดลองแกก็ตามฉันมาด้วย เฮ้ย นายนี่โคตรเกรียน แล้วมันใส่สร้อยคอแบบคนรวยด้วยนะ ไม่ต้องรวย โอ้โห มัน มันออกฤทธิ์ใส่เราด้วย อืม เนี่ย แล้วมันก็ตายไปละ อืม เออ อะไร เหลือสิบเพชรละ ทำยาอะไรดีวะ ยาทำให้หัวลอยได้แล้วกัน นี่คือสูตรนะทุกคน ใครอยากเอาไปลองใช้ก็ไปลองใช้ได้ นี่ หัวคุณก็จะลอยได้ แล้ว หัวคุณกับตัวคุณก็จะไม่ติดกันด้วย นี่ เหมือนคุณเล่นเกมอะไรอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัว ตัวฉัน เข้ารังผึ้ง รังผึ้ง จะเหยียบทำไมเนี่ย อะไร เป็นอะไรมาวิน เมื่อกี้มาวินแบบโอ้โห อะไรไม่รู้ เอ้ยอะไรเนี่ยมาวิน อะไรของแก คิดว่าแกโลกสวยนักเหรอ ถ้าแกอยากโลกสวยอะ แกต้องกินอันนี้ น้ำผึ้งผสมเท้าจะทำให้คุณโลกสวยเลย แต่เราจะ ไม่เห็นว่ามันโลกสวยนะ เดี๋ยวผมจะกินให้ดู ว่ามันโลกสวยแค่ไหน ตึ้งเห็นไหมสีโคตรสดใสเลยทุกคน ทุกคนเอาสูตรนี้ลองได้นะ สูตรก็คือ <sighs> สูตรก็คืออันนี้ น้ำผึ้งกับ ส้นตีนนะใช่แล้วคุณก็จะได้น้ำยานี้ออกมา แล้วคุณก็จะโลกสวยไปในวันหนึ่งถ้าคุณอยากโลกสวยแบบสวยมากๆสวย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 เลยคุณก็ใส่น้ำผึ้งกับกิ้งก่าเข้าไป แล้วคุณก็จะ คนโลกสวยเลย ว้าว โลกสวยมาก โลกสวยจนตกแล้วว่ะ นั่นแหละ เล่นมุกแหละ อยากไปต่อยกับคนอื่น อยากต่อย มีใครอยากต่อยกับหมัดระเบิดมั่ง มีใครอยากต่อย มาดิ เอ้ยคนนี้เพิ่งเล่นเกมอ่ะ เดี๋ยวเราจะสงสารเขานะ เราสงสารเขาเออเราเป็นคนดีเออ โคตรคนดี เราเป็นคนดีนะ ในเมื่อเราเป็นคนดีเราก็ต้อง ทำอุปกรณ์ให้เขาหาอุปกรณ์ให้เขาทำอะไรก็ได้ให้คุณผู้หญิงคน ตะกี้ เฮ้ย นั่นแหละ เอาไปให้คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเพิ่งเล่น เฮ้ออะไรเนี่ยไอ้มาวิน ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแก มาวิน เดี๋ยวแกได้เล่นเกมโลกสวยแน่แกโลกสวยอยู่แล้วไม่ใช่ ไอ้มาวินแกอยู่นิ่งๆเถอะ เขาไม่รับไปอ่ะ ช่างมัน เราจะทำยา แบบวิเศษโคตรนั่นก็คือยาทำให้ทุกคนกลายเป็นนางเงือก บินไปบนท้องฟ้าจนกว่าจะขึ้นสวรรค์ นางเงือกบินได้อ่ะ กิน แล้วคุณก็จะกลายเป็นนางเงือก นางเงือกสปีด โอ้โห โอเค เลิกเล่นได้ละ สมองกับส้นตีน สมองกับ หมัดก็จะกลายเป็น หมัดซอมบี้ ว้าว หมัดซอมบี้ทุกคน เป็นหมอซอมบี้นะใช่ คุณผู้หญิงคนนี้ขึ้นเล่นเพิ่งเล่น ก็ยังไม่รู้อะไร ถ้าเราใส่แบบมั่วๆเลยล่ะใช่ เรา นี่ทุกอย่างรวมกันเลยคุณ วัดอะไร ทุกคน เอ่อทุกคนกันเนี่ยทุกคนผมรู้สึก นี่ของยานี้เขาไปบอก เนี่ยทุกคน ไม่รู้ดิ ว่ามัน ระเบิดตรงนี้ แล้วก็ระเบิด นี่ กลายเป็น ระเบิด ทำไมมันไม่มีนิวเคลียร์ มันต้องมีนิวเคลียร์สิ ขอดูนิวเคลียร์หน่อย What? อ้าว แหลก ทุกคนแหลก แหลกเลย เล่นจนแหลก คิดได้นะ เล่นจนแหลก เดี๋ยวเราจะลองเล่น ไม่ไม่ไม่ฟารีไนท์ไทยไม่เอา อืม น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ โอเคไปละบาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าลืมเอาสูตรยามาให้ผมทำด้วย หรือลองดู คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะบาย